สวัสดีครับ รายการ Global Wrap พบกับผมวิวรณ์แมทธิวรัตนธราธรเป็นผู้ดำเนินรายการและคุณธีรพัฒน์เมธานุเคราะห์ตำแหน่งผู้อำนวยการอาวุโสฝ่ายที่ปรึกษาการลงทุนบริษัทหลักทรัพย์ซีมิโก้วันนี้เราจะมาเริ่มจากการ wrap up สภาวะตลาดต่างประเทศของสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเดี๋ยวผมจะให้คุณธีรพัฒน์เล่ารายละเอียดให้ฟังครับ
ครับสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยก็ยังเป็นขาลงของดัชนีหุ้นต่างประเทศนะครับ โดยที่ดัชนีตลาดหุ้นสหรัฐเนี่ยก็คือดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวลง 0.6% นะครับจากสัปดาห์ก่อนหน้านะครับ ก็เป็นครั้งแรกในรอบกว่า 1 ปีนะครับที่ดัชนี S&P 500 เนี่ยลงติดต่อกัน 4 สัปดาห์นะครับ
ครับ
ก็มีจากเรื่องของนายโพเวลประธานเฟดเนี่ยก็กล่าวว่าเศรษฐกิจสหรัฐเนี่ยมีการฟื้นตัวที่ช้าและต้องการมาตรการกระตุ้นนะครับประกอบกับการระบาดของโควิด -19 ระลอกใหม่นะครับ
ครับ
ทั้งนี้เนี่ยนับจากต้นเดือนกันยายนจนถึงวันศุกร์นะครับดัชนี S&P 500 เนี่ยก็ปรับตัวลง 5.8% นะครับหลังจากที่ดัชนีเนี่ยปรับตัวขึ้นมา 5 เดือนติดต่อกันนะครับอย่างไรก็ตามเนี่ยในวันศุกร์ที่ผ่านมาเนี่ยที่ดัชนีบวกขึ้นมาเนี่ยก็เห็นมีแรงซื้อกลับเข้ามาในหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีนะครับส่วนดัชนีฮั่งเส็งของตลาดหุ้นฮ่องกงเนี่ยก็ปรับตัวลงแรงในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะครับเกือบ
ครับ
5% นะครับก็นำลงโดยหุ้นธนาคาร HSBC นะครับนอกจากนี้ก็ยังมีหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีอย่างเช่น Tencent แล้วก็ Xiaomi รวมทั้งธนาคารอย่าง China Construction ครับ
ครับผม ต่อไปนะครับผมอยากจะให้คุณธีรพัฒน์ให้ความรู้นักลงทุนเกี่ยวกับเรื่องกลยุทธ์การลงทุน ETF หรือ Exchange Traded Fund ครับโดยขอเริ่มจากนิยามหรือหลักการของ ETF ก่อนครับ
ครับ ETF เนี่ยก็เป็นชื่อย่อมาจากคำว่า Exchange Trade Fund นะครับซึ่งแปลตรงตัวว่ากองทุนที่ซื้อขายบนกระดานนะครับ
ครับ
คำว่ากองทุนก็หมายถึงพอร์ตของสินทรัพย์นะครับแต่ ETF เนี่ยต่างกับกองทุนรวมทั่วไปหรือว่า Mutual Fund ตรงที่เราสามารถทำการซื้อขายได้ตลอดเวลาเหมือนหุ้นในกระดานหนึ่งนะครับอย่างกองทุนรวมเนี่ยถ้าเราเคาะซื้อกว่าจะรู้ราคาที่ได้เนี่ยก็ต้องรอ NAV ณสิ้นวันนะครับ
ครับ
ในขณะที่ ETF เนี่ยเราจะได้ราคาเหมือนกับที่เราสั่งซื้อหุ้นเลยนะครับด้วยขนาดของมันที่ใหญ่มากนะครับปัจจุบันเนี่ยมีสินทรัพย์ที่เป็น ETF ทั่วโลกเนี่ยมีมูลค่าตลาดเนี่ยรวมกันสูงถึง 6.4 ล้านล้านเหรียญดอลลาร์สหรัฐนะครับทำให้การไหลเวียนของเงินเข้าออกใน
ครับ
ETF หรือที่เราเรียกว่า Fund Flow เนี่ยมีอิทธิพลต่อการเคลื่อนไหวของดัชนีตลาดหุ้นทั่วโลกนะครับช่วยให้นักลงทุนที่ถือ ETF เนี่ยสามารถเกาะติดผลตอบแทนไปกับดัชนีได้นอกจากนี้เนี่ยข้อดีของมันก็คือสภาพคล่องนะครับ
ครับ
รวมทั้งการกระจายความเสี่ยงจากที่มันเป็นพอร์ตหลักทรัพย์นะครับแล้วก็ค่าบริหารจัดการที่ต่ำกว่ากองทุนรวมนะครับซึ่งก็มีกองทุนรวมปัจจุบันเนี่ยก็ออกกองที่ลงใน ETF อีกทีนะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Fund of Fund นะครับทำให้นักลงทุนที่เข้าไปซื้อเสียค่าบริการ2เด้งเลยนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย ETF เนี่ยยังได้รับความนิยมจากการที่มี track record ที่เอาชนะกองทุนที่เป็น Active Fund ได้นะครับ อย่าง
ครับ
Hedge Fund นะครับทำให้ในช่วงหลายปีที่ผ่านมาเนี่ยมีเงินไหลเข้าออกจากกองทุนต่างๆเนี่ยมาเข้าใน ETF ด้วยเหตุที่ ETF เนี่ยเป็นกองทุนที่ขึ้นลงตามดัชนีนะครับ มันก็เป็นการลงทุนที่เรียกว่าเป็นแบบ passive นะครับ
ครับ
ทำให้ต้นทุนการจัดการที่มีคำศัพท์ที่เรียกว่า expense ratio เนี่ยค่อนข้างต่ำนะครับ เฉลี่ยประมาณ 0.44% นะครับ ในขณะที่กองทุนรวมเนี่ย อาจจะสูงถึง 2%ด้วยซ้ำไปนะครับ
ครับ
ในโลกของ ETF เนี่ยเรามี ETF ที่เป็นตราสารหนี้ตราสาร ทุนนะครับ สินค้าโภคภัณฑ์ รวมทั้งตราสารอนุพันธ์นะครับ แต่ว่าในพอดแคสต์นี้เนี่ยเราจะพูดถึง ETF ที่ลงในตราสารทุนเท่านั้นนะครับ
ครับ
การลงทุนใน ETF เนี่ยทำให้เราสามารถใช้กลยุทธ์การลงทุนได้หลากหลายนะครับ สามารถลงทุนในตลาดหรือ sector ที่เข้าถึงยากนะครับ หรือไม่ก็จำกัดเฉพาะนักลงทุนสถาบันเท่านั้นนะครับ เชื่อไหมครับว่า ETF เนี่ยเป็นกองทุนที่มีลักษณะที่เป็น passive แต่ก็มีความนิยมที่มากขึ้นนะครับทำให้ก็มีนวัตกรรมใหม่ๆมานะครับ อย่างเช่น Active ETF นะครับ หรือบางทีก็เรียกว่า Smart Beta ETF นะครับ ที่ผสมผสานกลยุทธ์การลงทุนใน ETF ต่างๆ เข้าไป เพื่อจะให้มันเนี่ยมีผลตอบแทนที่เอาชนะตลาดได้นะครับ แต่ก็คงคุณสมบัติของ ETF ก็คือการกระจายความเสี่ยงนะครับ เรื่องหนึ่งที่อยากให้รู้นะครับก็คือว่าเราสามารถดำเนินกลยุทธ์การลงทุนได้หลากหลายนะครับโดยที่ไม่จำเป็นต้องศึกษาหุ้นรายตัวนะครับ
ครับ
ตัวอย่างเช่น หากเราอยากไปลงทุนที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ เราก็สามารถซื้อ ETF ที่มี การลงทุนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ หรือว่าเรื่องของสไตล์การลงทุนนะครับ ที่เราเคยใช้อย่างหุ้นที่เป็น value stock นะครับหรือหุ้นตอบเติบโตที่เรียกว่า growth stock นะครับ หรือว่าจะลงตามมูลค่าตลาดที่มีทั้งหุ้นขนาดใหญ่กลางเล็กนะครับเขาก็มีให้รวบรวมมาเพื่อมาจัดทำเป็นกองทุน ETF ซึ่งจะสะท้อนคุณสมบัติดังกล่าวนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมี ETF ที่หุ้นที่ลงทุนในหุ้นที่เป็น sector เดียวกันนะครับ ซึ่งเวลาที่เราอยากจะลงทุนหุ้นรายตัวใน sector นั้นๆเนี่ยกว่าจะศึกษาทำความเข้าใจเนี่ยก็ต้องใช้เวลามากนะครับ อย่าง หุ้นในเทคโนโลยี healthcare แต่ถ้าลงใน ETF ที่เป็น sector ก็จะประหยัดเวลานะครับ ยกตัวอย่างเช่น อีคอมเมิร์ซนะครับ หรือว่าหุ้นที่อยู่ในกลุ่ม healthcare biotechnology จนถึงหุ้นบริษัทรถยนต์ไฟฟ้า หรือว่าเทคโนโลยีที่เกี่ยวข้องนะครับ อย่างแบตเตอรี่หรือซอฟต์แวร์นะครับ ซึ่งหากเราได้เห็นข่าวเชื่อว่าเทรนด์ต้องมาแน่ เราก็สามารถเข้าไปเก็บ ETF นั้นๆได้เลยนะครับ
ครับ
เรามี ETF ที่ชื่อว่า iShares Self Driving EV and Tech นะครับ หรือว่ามีชื่อย่อว่า IDRV นะครับ ซึ่งจดทะเบียนในตลาดหุ้นสหรัฐนะครับ มีราคาซื้อขายอยู่ที่ประมาณ 32 เหรียญนะครับต่อหุ้นนะครับ
ครับ
แล้วก็ให้ผลตอบแทน 18% นับจากต้นปีนะครับ ก็ถือว่าถูกกว่า Tesla ที่ราคาประมาณ 420 เหรียญต่อหุ้นนะครับ และถ้าหากว่า Tesla เนี่ยมีข่าวลบนะครับ เช่นส่งมอบรถยนต์ไม่ได้ตามเป้านะครับ ราคาหุ้นลงแต่ ETF ที่เราซื้อตัวนี้เนี่ยก็อาจจะไม่ได้รับผลกระทบมากเท่าไหร่นะครับ เพราะว่า ETF แต่ละตัวเนี่ยก็จะมีดัชนีที่อ้างอิง ที่เรียกมันว่า benchmark นะครับอย่าง IDRV เนี่ยก็มีดัชนี benchmark ที่ชื่อว่า Global Autonomous Driving and Electric นะครับก็แนะนำให้ไปดูได้นะครับ
ครับ
หรือว่าหุ้นที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจ Cloud Computing เนี่ยก็มี ETF ที่ชื่อว่า Global X Cloud Computing นะครับที่มีชื่อย่อว่า CLOU นะครับ
ครับ
ซึ่งให้ผลตอบแทน 51% นะครับก็ใกล้เคียงกับดัชนีอ้างอิงนะครับหากเราอยากที่จะลงทุนในหุ้นต่างประเทศก็ยังมีหุ้นที่ ETF ที่ลงในหุ้นต่างประเทศอย่างสหรัฐเนี่ยก็จะมี SPDR นะครับ S&P 500 PowerShare S&P 500 นะครับส่วนปัจจัยที่จะต้องพิจารณาซื้อ ETF เนี่ยนอกจากจะดูเรื่องของ expense ratio แล้วก็ยังมีเรื่องของ tracking error นะครับว่า
ครับ
ETF นั้นๆเนี่ยเคลื่อนไหวล้อกับดัชนีอ้างอิงหรือไม่นะครับซึ่งมาจากปัจจัยการ rebalance หรือว่าการปรับพอร์ตให้น้ำหนักของหุ้นที่อยู่ใน ETF เนี่ยใกล้เคียงกับของดัชนีอ้างอิงได้ดีแค่ไหนนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ย เรายังสามารถทำกลยุทธ์นะครับ เรื่องของการทำกำไรในช่วงตลาดขาลง นะครับก็คือจะมี ETF ที่เรียกว่า inverse ETF นะครับ
ครับ
ที่ไม่จำเป็นที่จะต้องยืมหุ้นมา short นะครับด้วยกลไกของ ETF ประเภทนี้เนี่ยมันจะขึ้นกับทิศกับดัชนีที่อ้างอิงนะครับ
ครับ
ยกตัวอย่างซึ่งเช่นหากเรามองดัชนี S&P 500 เนี่ยจะมีการปรับฐานนะครับเราก็สามารถซื้อ ETF ที่ชื่อว่า ProShare Short S&P 500 นะครับแต่ถ้าดัชนี S&P 500 มันกลับขึ้นเนี่ย ETF ตัวนี้ก็จะมีราคาลงนะครับ
ครับ
นอกจากนี้เนี่ยยังมี leverage ETF นะครับที่นักลงทุนเข้าไปซื้อ ต้องการที่จะเร่งผลตอบแทนมากกว่าดัชนีอ้างอิงนะครับโดยมันจะให้ผลตอบแทนในสเกลที่มากกว่าโดย ETF ตระกูลนี้เนี่ยเราจะเรียกว่า leverage ETF นะครับจะมีคำลงท้ายว่า1
ครับ
plus 2 plus 3 plus นะครับเป็นเครื่องหมายคูณนะครับยกตัวอย่างเช่น leverage ETF นะครับที่ชื่อว่า ProShare Ultra QQQ นะครับหรือชื่อย่อว่า TQQQ เนี่ยมี leverage 3 เท่านะครับมีดัชนีอ้างอิงคือ NASDAQ 100นะครับซึ่งคนที่ซื้อ ETF ตัวนี้เนี่ยนับจากต้นปีจะให้ผลตอบแทนเนี่ย 48% เลยครับ
ครับผม ขอบคุณมากเลยครับข้อมูลผมว่าค่อนข้างแน่นเลยทีเดียวครับทีนี้สิ่งที่ผมอยากจะรู้ก็คือไม่แน่ใจว่าคุณธีรพัฒน์มีตัวอย่าง ETF ของแต่ละประเทศบ้างไหมครับนักลงทุนจะได้เห็นภาพชัดขึ้น
ครับก็ คราวนี้เราก็คงมารู้จักกับ ETF ในแต่ละประเทศนะครับซึ่งตลาดหุ้นในต่างประเทศตอนนี้เนี่ยเราขอโฟกัสใน3ตลาดเท่านั้นนะครับก็คือ
ครับ
ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับตลาดหุ้นฮ่องกงแล้วก็ตลาดหุ้นเวียดนามนะครับ
ครับ
ขอเริ่มจากตลาดหุ้นเวียดนามนะครับที่มีคนไทยสนใจไปลงทุนเนี่ยปัจจุบันเนี่ยที่เวียดนามเองเนี่ยก็มี ETF อยู่6ตัวนะครับ
ครับ
ที่ซื้อขายยังตลาดหุ้นโฮจิมินห์นะครับแต่ตัวที่ได้รับความนิยมนะครับเป็น E1 VF VN 30นะครับที่มีบริษัทหลักทรัพย์ไทยไปออก DR นะครับอ้างอิงกับ ETF ตัวนี้นะครับโดย ETF ตัวนี้เนี่ยมีดัชนีอ้างอิงเป็นดัชนี VN 30นะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นหุ้นขนาดใหญ่30ตัวอีกตัวก็คือ FUE SSV 50 นะครับที่มีดัชนีอ้างอิงเป็น VNX 50 นะครับก็ประกอบด้วยหุ้นขนาดใหญ่เนี่ย50
ครับ
ตัวที่จดทะเบียนทั้งในตลาดหุ้นโฮจิมินห์แล้วก็ตลาดหุ้นฮานอยนะครับ
ครับ
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยก็มี ETF ที่ชื่อว่า VFMVN Diamond นะครับหรือว่าตัวย่อก็คือ FUE VFVND นะครับที่คัดเลือกหุ้น
ครับ
14 ตัวนะครับจากดัชนีVN All Share นะครับแล้วก็คัดเฉพาะหุ้นที่มีการถือครองของนักลงทุนต่างชาติเนี่ยที่สูงสุดนะครับจนบางตัวเนี่ยเต็มเพดานนะครับการถือหุ้นนะครับทำให้นักลงทุนต่างชาติเนี่ยทำให้ไม่สามารถเข้าไปซื้อได้ในกระดานนะครับต้องซื้อนอกกระดานในราคาพรีเมียมนะครับแต่ก็สามารถซื้อ
ครับ
ETF ตัวนี้แทนได้ครับ
ครับ
ก็ผมขออนุญาตข้ามไปที่ตลาดหุ้นสหรัฐนะครับที่เป็นตลาดที่ มี ETF ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับมีมูลค่า
ครับ
4.4 ล้านเหรียญ 4.4 ล้านล้านเหรียญนะครับก็คือคิดเป็นประมาณ 70% ของทั่วโลกนะครับปัจจุบันเนี่ยมี ETF ในตลาดนี้เนี่ย 2,000 กว่าตัวนะครับแล้วก็มีเทรนเนี่ยเพิ่มขึ้นทุกๆปีนะครับ
ครับ
สหรัฐเนี่ยเป็นที่รู้จักก็คือจะเป็น SPDR S&P 500 นะครับที่มีชื่อย่อว่า SPY นะครับหรือที่เราเรียกสั้นๆว่า SPY นะครับมีขนาดกองทุนเนี่ย 280,000 ล้านเหรียญนะครับอีกตัวก็คือจะเป็น iShare นะครับ Core S&P 500 นะครับมีชื่อย่อว่า IVV นะครับมีมูลค่าตลาดราว 200,000 ล้านนะครับซึ่งทั้ง2ตัวก็มีดัชนีอ้างอิงเป็นดัชนี S&P 500 นะครับพูดง่ายๆว่าถ้าเราต้องการลงหุ้นสหรัฐเนี่ยเราก็สามารถเข้าไปซื้อ
ครับ
ETF 2 ตัวนี้ได้นะครับนอกจากนี้เนี่ยยังมี sector ETF นะครับที่ลงในหุ้นอุตสาหกรรมต่างๆไม่ว่าจะเป็นสถาบันการเงินพลังงานสื่อสารจนกระทั่งถึงหุ้นกลุ่มเทคโนโลยีหรือว่าแม้กระทั่ง ETF ที่อิงสไตล์การลงทุนนะครับอย่าง iShares MSCI USA Momentum Factor เนี่ยที่มีตัวย่อว่า MTUM นะครับก็คือเน้นสไตล์เรื่องของ
ครับ
Momentum เนี่ยก็ให้ผลตอบแทน 17% นับจากต้นปีในขณะที่ Expense Ratio เนี่ยก็ต่ำนะครับ อยู่ที่ 0.15% เท่านั้นนะครับ
ครับ
ครับเราก็มาพูดถึง ETF ที่จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับซึ่งอันที่จริงเนี่ยก็มี ETF ที่ซื้อขายในตลาดหุ้นสหรัฐแต่ดัชนีอ้างอิงเป็นดัชนีฮั่งเส็งนะครับแต่ในที่นี้เนี่ยจะพูดถึง ETF ที่ซื้อขายกันในตลาดหุ้นฮ่องกงที่นักลงทุนส่วนใหญ่ไม่ค่อยรู้จักนะครับ
ครับ
นอกจาก ETF ที่มีดัชนีอ้างอิงเป็นดัชนีฮั่งเส็งอย่าง 2800 HK เนี่ยแต่ถ้าหากเราไม่อยากจะลงใน ETF ที่เป็นดัชนีฮั่งเส็งนะครับซึ่งมีหุ้น 50 ตัวแล้วก็น้ำหนักเนี่ยไปอยู่ที่สถาบันการเงินเนี่ยเราอาจจะเลือกลงใน ETF ที่อิงกับดัชนีฮั่งเส็ง China Enterprise นะครับที่ประกอบด้วยหุ้นบริษัทจีนในแผ่นดินใหญ่มีตัวย่อว่า 2828 HK นะครับแต่ถ้าหากจะลงในตลาดหุ้นจีนอย่างเดียวนะครับอย่างตลาดหุ้นเซี่ยงไฮ้หรือเซินเจิ้นเนี่ยซึ่งไม่มีใน
ครับ
จดทะเบียนหุ้นส่วนใหญ่เนี่ยไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับแล้วก็นักลงทุนต่างชาติเข้าถึงยากนะครับก็จะมีหุ้น ETF ที่ชื่อว่า 3188 HK นะครับที่มีดัชนีอ้างอิงเป็น CSI Index นะครับ ETF นี้เนี่ยมีผลตอบแทนที่น่าสนใจก็คือ 15.6% นับจากต้นปีนะครับแต่หากเราอยากจะลงหุ้นเทคโนโลยีในตลาดหุ้นฮ่องกงก็จะมี
ครับ
3033 HK นะครับที่มีดัชนีฮั่งเส็งเทคเนี่ยซึ่งมีหุ้นเทคโนโลยีอย่าง Alibaba Tencent JD.com หรือว่าเหมยชวนนะครับเป็นสมาชิกในดัชนีอ้างอิงนี้นะครับและที่น่าสนใจเนี่ยเราสามารถซื้อ ETF ที่มีชื่อย่อว่า 3147HK นะครับที่แท็กดัชนี ChiNext ของจีนนะครับซึ่งก็เหมือนเปรียบเหมือนตลาด NASDAQ ของจีนที่มีหุ้นเทคโนโลยีหลายตัวที่ไม่ได้จดทะเบียนในตลาดหุ้นฮ่องกงนะครับ
ครับ
โดยดัชนีนี้เนี่ยปรับขึ้นมา 45.6% นับจากต้นปีในขณะที่ ETF 3147HK ปรับขึ้น 44% ในช่วงเดียวกันก็ถือว่าให้ผลตอบแทนที่ใกล้เคียงกับดัชนีนะครับนอกจากนี้เนี่ยตลาดฮ่องกงก็ยังมี ETF ที่เป็น inverse leverage ทำให้เราสามารถสร้างกลยุทธ์การลงทุนได้หลากหลายนะครับ
ครับ
ก็หวังว่าพอดแคสต์นี้จะช่วยให้ท่านผู้ฟังเนี่ยมีความเข้าใจใน ETF มากขึ้นนะครับซึ่งการลงทุนในภาวะปัจจุบันเนี่ยจะทำผลตอบแทนให้ชนะตลาดเนี่ยเป็นเรื่องยากทำไมเราไม่เกาะผลตอบแทนอิงกับดัชนีโดยการลงทุนใน ETF ครับ
ครับผมก็วันนี้นักลงทุนคงได้ข้อมูลที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นแล้วนะครับเกี่ยวกับ ETF ก่อนจะปิดท้ายรายการนะครับสำหรับลูกค้าที่สนใจลงทุนหุ้นต่างประเทศก็สามารถลงทุนได้กับ KTZ ผ่าน KTZ Intertrade วันนี้ผมขอขอบคุณคุณธีรพัฒน์อีกครั้งนะครับสำหรับข้อมูลเรื่องหุ้นและเศรษฐกิจต่างประเทศสำหรับนักลงทุนพบกันใหม่รอบหน้านะครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ